โอ้ยขึ้นยอดใหม่มาเยอะเลย ชื่นใจแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เราปลูกต้นไม้เราก็อยากจะให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงาม ผลิตดอกออกผลมาให้เราได้ชื่นชมจริงไหมครับ แต่ถ้าเราปลูกไปแล้ว มันไม่เจริญเติบโต มันไม่แตกยอดใหม่ขึ้นมาเลย วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอวิธีการที่จะให้ไนโตรเจนกับต้นพืชที่มันไม่เจริญเติบโต มีวิธีการทำอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นมะนาวที่ผมปลูกใหม่นะครับ ผมอยากจะให้เขาโตเร็วๆ อยากจะให้แตกยอดออกเร็วๆนะครับ ด้วยความใจร้อนของผมเองนะครับ ผมจึงใช้เนี่ยครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้าน ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยมีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชครับ พวกโรครากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าใบเหี่ยวใบเป็นจุดใบด่างพวกนี้นะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถที่จะช่วยได้ อันนี้เป็นวิธีการป้องกันก่อนที่เขาจะเกิดโรคนะครับ ผมก็ใส่ลงไป 1 กำมือต่อ 1 ต้นนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้าน มีไนโตรเจนสูง 3.89% ครับ จึงทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นะครับ มันเจริญเติบโตได้ดี หรือต้นไม้ที่เราปลูกนานๆแล้วนะครับ มันไม่เจริญเติบโตเลย เราก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้ได้ครับ 21 วันผ่านไปครับ ผมใส่ 1 กำมือนะครับ แล้วก็ผมก็รดน้ำทุกวันทุกวันเป็นปกติครับ รดน้ำเป็นปกติ ผมใส่ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยนะครับ 1 กำมือเท่านั้นเอง แล้วก็ดูครับ คันนี้ดูนะครับ เนี่ยครับ เริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา นี่ครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่เริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดใหม่ขึ้นมาครับ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเพียบเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ขึ้นยอดใหม่ขึ้นมาเพียบเลยดูครับ โอ้โห ขึ้นเกือบทุกยอดนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นเกือบทุกยอดเลย เห็นไหมครับ ขึ้นเกือบทุกยอดเลย สวยมากครับ โอ้โห นี่ครับ สุดยอดจริงๆ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ย มีไนโตรเจนสูงนะครับ ไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารหลัก ที่ช่วยให้พืชเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีครับเนี่ยครับ หรือที่เราเรียกว่าตัว N นั่นเองนะครับ ขึ้นเกือบทุกยอดเลยครับดูครับโอ้โหดูครับ ต่อไปนี้ผมก็จะดูแลเขาครับดูแลไม่ให้แมลงเข้ามารบกวนครับเพราะว่าเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาอ่อนๆแบบนี้แมลงชอบครับ แมลงชอบยอดอ่อนๆ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านมีไนโตรเจนสูงไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการนะครับไม่ใช่เฉพาะไนโตรเจนเท่านั้นที่อยู่ในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้นะครับผมผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไปด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราของสาเหตุโรคพืชนะครับเพราะฉะนั้นคุณประโยชน์2ใน1สำหรับถุงนี้บรรจุ1กิโลกรัมราคา50 บาทครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ